อีฟังกับเมียมันบอก
ให้เด็กน้อยหลาเฮ็ดนั่น
มันก็แม่น เป็นจริง
ขอปู่ย่านี่เด้มื้อแลง
จังว่า
ขอ
แต่ว่า
ดอนโพนี่
ไม่ออกทาง
บ่ยามคืนสงัดสงัดในรายการเลย
เฮ็ดจังได๋สิบารมีมาหลายๆนี่
จังว่านี่แหละ ว่าน้ำเพิ่นนี่จังว่า
ขอแล้วเพิ่น สิเฮ็ดสิทำไปข้างหน้าก็
ขอบารมี
เออ
งวดก่อนขอบารมีเพิ่นนี่ล่ะก็จังได้เป็นบ่เจ้า สู่จนยิบตานี่อันปู่ย่าจนเว้าออกมาเลยเนาะ โอ้ยมาลิโตนลูกแท้เนาะอันที่เพิ่นเข้า ประกองอันแหม นางเอ้ยสู่จนคอขาดเนาะเออกับปู่ย่าอันนั้นแหละเพิ่นเว้า
ครับปู่ย่าอยู่วัด
เออ
เพิ่นเว้า
ใหญ่อยู่ศาล
คัก เออเพิ่นมาหาแม่ก้องเด้ อันโอ้ย500ลูกเอ้ย 500เพิ่นว่า
เออ มื้อ
อันคัน
อันข่อยอัน
บ่ไป500บ่ได้เด้อลูกเด้อเพิ่นว่าหั่นน่ะ
มื้อนั้นเราไปนำแม่ดงนี่กฐินเนาะ
สู้ยิบตาย
ถวายเนาะ
แต่ว่าเราอันนั้นอยู่เด้อปู่ย่าก็ต่อแต่ไปขอไปนอกแต่ยังไง
เออมันคักได้อีหลีเด้
เพิ่นเอิ้นเด้จั่งค่อยได้มานั่น
ได้ ได้อยู่ลูกเอ้ยเพิ่นว่าได้อยู่แต่ว่าโอ้ยสู้ยิบตายก่อนลงแข่งนำพี่อยู่สู้ยิบตายลูกเอ้ยเพิ่นว่าหั่น
ย่า
สู้จนว่าบ่เที่ยงดอกเพิ่นว่าแต่ว่าก็ได้ดอกเพิ่นว่า สู้สู้เขาคักเขาแน่เพิ่นว่า อันนี้
เจ้าเป็นคนเฮ็ดอิหยังสำเร็จด้วยตัวเอง ด้วยความสามารถเจ้าของ บ่มีว่าสิ มันได้มาอยู่สำเร็จอยู่แต่ว่าเราต้องสู้ตายซะก่อนมันเหงื่อบ่ออกเราบ่ได้เงินน่ะ มันเป็นลักษณะนั้น แต่ว่าเราก็ได้มาด้วยความ บ่ได้
แม่แดงเว้าฟังได้ยินว่าอยู่ ผมก็ได้เก่า
ข้อยก็ใส่ให้พี่น้องคนไปในบ้านนี่แหละ น้องก็
เจ้าก็ว่าเอาผู้เฮ็
หลายคนเนาะ
งวดบางยาได้
ดงานเก่าหั่น
ขาดหลายไปได้
ร้อยกว่าคะแนน70 80ว่ามันร้อยกว่า
สามคนลงกัน วัด
มีในบ้านได้60ยังเป็นร้อย
คันลงหลายคนสั่นก็ดีเด้
เออดึงกันติ
แต่มันดึงพี่น้องไปเอาไปนะ
แต่ว่าบ่ทันได้ลงไปฮอดไสดอกเขาเจ้ามาบอกเซาลงแล้ว
ไปบอกเต้าลง
อันซุมสนับสนุนพญกิจน่ะเขาเจ้าว่าให้เลาลงผู้เดียวซะ บ่ต้องไปแข่งเลาดอกเขาเจ้าบอก
ลงผู้เดียวจังได๋
ข้อยบัดนี้มันใจขึ้นแล้วบัดนี้ตอนแรกข้อยก็ว่าสิบ่นั่นดอก บ่บอกว่าข้อยลง
เอาหมอลำกำลังขึ้นเลยต่อ
ฮะ
หมอลำกำลังขึ้นเลยนะ
เออ หมอลำคือโดนมีเขาไปทำเอาบ่ไป
ไปเบิ่งไปเบิ่งจัง ไปเบิ่งหมู่ไปเบิ่งศาลเราบันเทิงศิลป์นั่น
มื้ออื่นก็สิเดินทางไปโคราช4 มื้อได้จังซี่
ไปอบรมนะบ่
เก๋ก็เห็นมันล่ะ
โอ้ปล่อยอันน่ะงามงามนะ
เรือบ่
อ่า
เรือปล่อยโคมนะ
เฮาลงเกาะเฮามันแฮ่งสิงามกว่านี้
เรือใหญ่บ่เรือ
ได้อยู่20 คน
บ่ได้มาเบิด
เขาเจ้าก็สิบ่ไปเบิดดอก
บ่เขาเจ้าบ่ได้มาเบิดเด้นี่
เขาเจ้า
พอแล้ว ไปมันเลี้ยน้อยก็เทินเด้ เลี้ยน้อยก็ คันแดงๆก้อนๆนั่นน่ะ
เออ
อาจจะไปได้บ่10 คน
นักบอลเราก็สิอยู่นี่แหล้วเนาะ
จานตัวกับจานตัวเขาเจ้าตัวใส่กันหรือไม่
สวดทำพิธีอีกแล้วนะ